สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าคนละครึ่งเฟสที่ 3 จะไม่มีการเลื่อนออกไปนะครับผมหลังจากที่มีกระแสข่าวมาว่าจะมีการเลื่อนคนละครึ่งเฟสที่3นะครับซึ่งจะมีการเริ่มต้นจ่ายเงินในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ออกไปอีก 1 เดือนนะครับแต่นะครับรัฐบาลก็ยืนยันออกมาแล้วว่าไม่เป็นความจริงและไม่มีเหตุผลที่จะเลื่อนโครงการนี้ออกไปตามที่ข่าวลือออกมานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้คุยกับสำนักงานเศรษฐกิจและการคลังนะครับ ว่าจะไม่มีการเลื่อนนะครับ ออกไปอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหากพิจารณาประกาศฉบับที่ออกมาจะเห็นว่าตลาดนัดหรือตลาดสดยังคงเปิดให้บริการได้ แต่ก็จะจำกัดแค่แคมป์คนงานก่อสร้างเท่านั้นนะครับ ในเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล4 จังหวัดนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆ ก็สามารถเปิดได้ปกตินะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็รอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ยืนยันว่าไม่เลื่อนแน่นอนครับ